โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง FC ซุปเปอร์เฮงสายจวด ลำเพลินออฟฟิเชียลครับ ทุกผู้ทุกคน ครับ มื้อนี้ก็มาหาจ่าอ้อกแต่เช้าพี่น้อง ว่าลุกไปบุ คืนก็พากันมา 6 5 ทุ่ม ตี 1 ได้หยังกินง่ายเนาะแม่ยายเดียน
โอ้ย มากินหนึ่งเห็ดกับแจ่ว บอกสิบ่แซ่บจังซี่
โอ้ย แซ่บ
ธรรมดา ธรรมดา ตะกี้บ้านเฮาตะกี้นะ
โอ้ย ดึงเห็ดกับ ดึงเห็ดกินกับมันแจ่วบักกอกว่าติ
เออ แจ่วบักกอก บักพริกขั่ว สมัยแต่อัน <coughs> ผู้เฒ่าเฮ็ดตะกี้คือแซ่บแท้ว่าซั่นเนาะ
แซ่บโพดแล้วเนาะ อีพ่อใหญ่ทันได้ตื่นติยายเดียน
ไปเบิ่งปลากับตา ไปว่าหั่น
อยู่ไสล่ะ
อยู่หน้าแม่ เปียงน้ำแม่
อุ้ย ผมออกไปสอง
อยู่หน้านี่ล่ะนี่
ติ ติ
เออ ไปว่าหั่นฮอดแล้วล่ะบัดนี้
ไปแล้วติ
เออ ฮอดแล้วล่ะ ก็เขียนเอาไปนี่
โอ้ ปาดเถอะ แม่คือลูกเนาะ นึ่งข้าวนี่เนาะ มาเฮียนจ่าอ้อกเช้าๆ จักหน่อยพี่น้อง นึ่งข้าวแต่เช้าเลยมื้อนี้ แต่เนาะจ่าอ้อก
แจ้งโตทาน มาพี่ มาพี่ก็บ่ปาก
บอกเลขคนถืกว่าติ
เออ
บอกเพิ่นบอกแม่ยายสายติ แม่เพิ่นติ
บอกแม่เพิ่นตัว ออกไปร้านค้า แต่ว่าอีอ่อนมันว่าดัน แม่ยายสายถืกเลขว่าบอกก็ออก บอกกันนะ
ติ
สองกัน
โอ้ มันมักบอกเลขถืกนำ บอก 42 ติ เลขข้างนอกออก 42 ติ
เออ วันที่ 2 นี่ล่ะ มันออก 42 กับ 45 ตัวว่า
มันไม่ได้ไปบอก แม่ สิเป็นแม่สายถามเพิ่นนี่เนาะ ออกเลขออกตัวไหนเอาสิว่านี่เนาะ เพิ่นเลย โอ้ แม่สายขึ้นดวงดีแต่ว่าได้ 20 บาทไปติ
20 บาทก็ได้ 1,900 แล้ว
1,900 ติ เอาเลขข้างน้อยมันก็เลขไทยมันค่ามันส่ำกันบ่
อ๋อ เลขข้างน้อยมันบาทหนึ่ง โอ้ มาแล้ว 10 บาทได้ 900 เลขไทยเฮา 10 บาทได้ 700
โอ้ติ
เออ
โอ้ ป้าด แต่ข้างน้อยมันหลายๆ กว่าตัวนี้เนาะ
บาทละ 90
บาทละ 90 1,800
เอา 28
คัน 20 บาท 1,800 เนาะ สิพามันไปเบิ่งคืนนี้ว่าพ่อใหญ่หม่องสิเปียงน้ำหน้ามีปลาบ่สินี่
เออ เสียงรถมาแล้ว เสียงรถมาแล้ว
เฮ้ย แสดงว่าไม่ได้ไปเราลาเขามาแล้ว โอ้ย เอา ไป ออก ออก ออกมา เอาบวชมาเสียบวช คือว่าสู้ไปหาอันปล่อยเปียงน้ำป่าหน้ามีได้ป่าบ่
นี่ได้สองมือแล้วปลาตาย
ใส่อย่างใส่ตรงใส่ตอนเม
ใส่ตรีง
น ฮิก็เราสิพาออกเราหาได้เลยนี่ เว
มันมีดอกขอ้งกระเทมัน
ย ใส่ตรงใส่ตอนให้แต่ละ
ปลาไหลก็มีตัวหนึ่ง
ปลาเถอะพี่น้องปลาลูกคอกน้อยเพิ่น นี่แต่เขามกสักพักก็แห้งพี่น้องปลาน้อยปลาให้ปลานางสินะครับปลาธรรมชาติ ปลาคอน้อยครับพี่น้องปลาคอน้อย
ได้ยัง
โอ้ยเทพ
มารุ่นเถียวโฟมใส่มันยังไม่ตาย
โอ้ยมันแหลนโพดเนาะ
มันบ่ได้หันใจ
มันแหลน
มัน
มันน่ะ
ได้ตายติ
เออมัน ด่างมันตรงมัน ต้อง เฮ็ดหลักใส่ไว้
อันนี้พระเจ้าใส่อันใส่ด่างที่ด่างมันตรงหลายมันเลยขอนกันติ
ตรงเขียวนี่แหมตรงเขียวแล้วบัดนี้ มันบ่พ้นจากน้ำมันเลยใจขาดตาย
เอ้า แต่ มื้อวานยามมื้อแลงมื้อคืนเจ้าบ่พยายามเนาะ
คัน บ่พญามองกันใครเขาเฮ็ดด่างเขียวผมเห็นเขาเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆดิมันมีระบายหายใจ
อันซุ่มนั้นมันหันใจได้บ่ตาย
เออว่าตายดิ
ซุ่มนี่สาเหตุตรงคือเสาไม้นี่เนาะ
โอ้ตรงน้อยๆเขาเป็นวง
ต้องแคบๆเออต้องแคบๆซุป
คือวิ่งนี่ตินี่
อันนั้นมาใส่เถอะ
กลมอดหลุดยาวๆน่ะ
ทอด
นั่นนะเอาจักอยู่
แล้วอ่อนงูขีดตำปาดเนาะได้ออก
นี่พี่น้องของปลาคอน้อยหมกแซ่บปลากระแห้งพี่น้องคนนี้
นี่แหล้ว
นี่ตะปูก็ยังตายเนาะ
รุ่นนี้ มื้ออื่นก็สิบกหมดดอก
จากหน้าคือภาษานี่ไปหมอง
ใส่นั่นกอไผ่ เป้งให้หน้าลงสา เฮ็ดน้ำเข้มปู
โอ้
เฮ็ดน้ำเข้มใส่ปูใหญ่ๆไว้ใส่ตู้เย็นไว้ก็จ้ำ
ของเพิ่นจะเดี๋ยวเช็ดปูให้ปูดองไว้เถอะ
เออ
นี่ปูดองคุณพี่น้องไปแล้วปูดอง มันไปแล้วนี่
ว่ากินจำบึ้งฝีมือก็ว่าแม่
มันแล้ว ลาบก็สิบ่แซ่บอยู่ติ
โอ้ยยังว่าบ่ได้ไปน้ำดอกออกนั่น แต่เขาบอกออกเขาบอกบดขี้โพใหญ่มือฝนตก
ลาบแซ่บอยู่เด้เนาะมันแล้วเนาะ
แม่คันมันลาบแซ่บๆอยู่ ได้อัน ดองเท่าซุมื้อถ้าได้กินจักเที่ยอยู่ โอ้ยน่าต่ำบ่ฮู้ บด มึงได้เบิ่งมาออกบ่
เบิ่ง
มันแสดงซุมื้อเด้อเดี๋ยวนี้ เมื่อคืนก็ก้องขาน้อยอีกแล้ว
มาเด็กปานใดล่ะ
นี่ก็
มาเด็กปานใด
ซุมื้อต้อง6 ทุ่มยังฮอดเฮียนแต่เมื่อคืนเลิกไว้อยู่เลิกหา4 ทุ่มแต่ว่าไอ้แว่พานไปซื้อเนี่ยมากิน 6 ทุ่ม
ขอเงินจากเช้านะ ได้ ขึ้นนี่นะ
เอาคือว่าบอกเลขไม่ใช่
ได้หลายอยู่เด้
อัน ไม่ใช่สายถือกันล่ะ
นี่
เพื่อไอ้ 42 มันว่า
บอกก็บอกแต่ผู้อื่นนั่นล่ะ
มื้อนั้นก็ว่าถืออีกมื้อนั้นก็บอกเพิ่นถือ
มา
เลขมันไปตรงกับเลขมักสิถือเลข5น้อย เลขบอกออกเดี๋ยวนี้ มันเห็นว่ามันบอกคือเทียบว่าถือจังหวะมันไปออกตารางน้อย
เมื่อคืนคือได้เงินอยู่มายืมจักเช้าเนี่ยมา
เมื่อคืนนี้เงิน1,000 กว่าบาท
เออ
ใครยีได้ล่ะ
ใครอยู่แล้วเนาะ
นั่งปากเจ๊ๆอยู่ ว่าสิได้เงินดินดองมาเนี่ย
มีบ่เดี๋ยวนี้
ถามมันก็รู้
หึเสียงไว้บ่
มีเงินจักบาทไว้ตัว
เชียงไว้แล้ว
เสียงไว้แล้วมาขออันยืมจักเช้านี่มาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
เนี่ย
ไปซื้อกล่องนี่
เอา <laughs> ซื้อมาหยังกล่อง
แต่โทรศัพท์ก็ห่างแล้วกล่องก็สิห่างแล้ว
บ้า บ้าจีแค่นั้น ตัดการเปียก
ตีแข้งเขา บ่ตีก็สร้างก่อนมาขอจักเช้ามา
เขาไป มันเป็นนักดนตรีเวลาเป็นตลกแล้วต้องเป็นตลกตัว
เดี๋ยว
มา บัดนี้ซื้อไปซื้อให้แต่ คอกงัวเลี้ยงแต่คอกงัวอยู่นี่บ่เลี้ยงสิเลี้ยงเกีย
ม้วน
มาหัวไปมาเร็ว ไป
โอ้จ้าเขียวเลย โอ้ย
เอาป่วยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ม้วนปวดฉี่
ไป
ไม่แต่เห็นร้านในเงินจะแกนร้านที่ไหนนี่
จักเช้านะไป
เอาคือว่าคักเถอะป้า เพิ่นมีรายได้เด้พอนี่บ่มีรายได้คือเพิ่นเด้พอนี่มีแต่พาไปซื่อๆ
เอาเสียงไว้ใส่เอาเสียงไว้ใส่
ตู้
ฮะ
ตู้
เออไป ทำแมงบ่อยู่ไปเร็วไป
โอ้ย
ไปเร็ว
บ่แม่นบ่แม่นดอกพ่อใหญ่มองพ่อใหญ่มองพ่อใหญ่มอง
ฮะ
อันแม่เพิ่นเสียงไว้แล้วเงินนั่นน่ะ
แม่นบ่
เพียงละ
เฮ้ย
โอ้ยคนไปเรื่องคนเอ้ยคนจะตื่นหมด
มันห่างจะบ่จงไว้ติดถงติดไทย
อ่านโอ้ คันแม่นได้ไปนำพ่อโจนี่โอ้ดังเลยเนี่ยซุปเปอร์มัมโชว์นี่ เขาว่าคันเขาเอา11คนได้ไปคนที่11พะนะศิลปินหลายๆบ่ได้ไปนี่ล่ะ
เออ
เออว่าเนี่ยดอกห้างเสียพ่อโจเอาไปนำ
อันนั้นมันโจว่า เกี่ยวพอโจว่านั่น ลำนี่นั่นน่ะลำผู้ฟังนี่เดี๋ยวพาไปแข่งสามแม่พ่อนไปลำหุ่นเลย
ลำอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ไปลำพู
ตาน้อยแล้ว
เป็น
เอาสัมภาษณ์เราไปมองไปเลย
โอเค พ่อโจเลย เป็นไปต้องเช็คว่าพ่อโจ
จะได้เบิ่งบ่ว่าเฮียหมองเมื่อคืนนี่
เบิ่งสิ
เบิ่งอยู่ติล่ะ
เบิ่งจนจบแต่เนาะ4 ทุ่มบ่แม่นติ
4 ทุ่มเช้าเมื่อคืนนี่
เอ้าบักบ่เห็นเห็นแต่บัก
แต่แรกรุ่นอยู่ได้น้ำน้องแพทย์บ่เนาะได้น้ำน้องแพทย์บ่เนาะผู้ใหญ่ใจดีเมื่อคืนแม่ปีได้ชัดให้500อยู่ แล้วก็แม่ไผอยาก USA ก็ให้แล้วก็น้องแพทย์อีกคนละ500อยู่
ได้เงิน1,000 กว่าบาทอยู่เด้ล่ะ
ได้เงิน1,600เมื่อคืนนี่
นั่นป๊าด มายืมแน่เร็ว
<laughs> อยาก เอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยมาขอเงินหลานตาเช้า
ไป
สิคว้าได้ถอนได้แก้พะนะ
<laughs> ไปเร็วๆเฮ้ย
<laughs> เสื้อหลานมาบ่มี
ไป เฮ้ย
นี่บ่เงินเดี๋ยวนี้
นี่อยู่ อันแพงซื่อๆเด้กัน ผู้อื่นขอจะกินจังบ่แพงบัดผู้อื่นบ่ได้ขอได้ซื้อเลี้ยงเขาน้ำส้มน้ำหยังซื้อมาเลี้ยงเขาเฮ้ย
เอ้า เอาเป็นซั่นติเดี๋ยวนี้
อือ
เพราะว่า 50 บาทซื้ออย่างทั้งหมด
ไป ไปลุกเข้ามา
โอ้ยโอ้ยเก็บแขนนี่นี่
เออเจ็บก็บ่ตายดอกไป
เจ็บแขน เราจะเว้าเรื่องเงินไปหม่องเจ็บแขน
เร็วๆเร็วๆเร็วๆไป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 
<laughs>
ยืมยืมยืมไปยืมยืม
เป็นหยัง
เดี๋ยวผมจะซื้อ อัน แล้วไอ้สะซุ่ม
ซื้อหยังอีกกล่องมา
คาบาทเลยพ่อ
กั้ง
พ่อออกคาบาทเลย
100
สิบ่มาลักเอาบ่โพดใช่ไหม
อบต ไอ้นายกเขาให้หัวละหลายอยู่ไหมกูฟังเสียงอยู่นี่ไหม
หัวละล้านนะเสีย
เป็นนั่นดี
อืม
ไปโอ้ พ่อใหญ่หม่องยืมเช้านึงคือให้เป็นร้อยวะคือให้ยืมเป็นร้อยเลย
สิทอนให้คือเก่าได้ล่ะ
โอ้ซ่อนคือเก่าเนาะเอาไปพ่อใหญ่หม่องไป
เออ